ตัวฟอกตัวที่ไม่ต้องเอามาล้าง ก็ได้
ตัวเล็กไม่ต้องถอดนะคะไม่ต้องเอามาล้าง
ตัวนี้คือ ตัวนี้ครับ มันจะมีร่องใส่ พอออกก็คือมีที่จับ ดึงเหมือนกันครับมันจะมีรางเข้าไป ดันเข้าไปเฉยครับใส่เข้าไป
ด้านบน
เข้าไปครับด้านบน
ค่ะ
นี่ก็มันจะเป็นเหมือนกันสองอันสองฝั่งเลยครับ
เป็นรางเข้าไป
แล้ว ก็ไปรางเข้าไปแล้วก็จะมีร่องให้เราลง
แล้วก็ล็อก แล้วตอนถอด
เวลาเราจะยกออกเราก็จับตัวนี้ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงมาเฉย
ดึงตรงกลางค่ะ
ครับผมดึงมาเฉยแล้วก็ไปล้างแล้วก็เช็ดให้แห้ง
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็
เอามาเสียบได้เลย
ปิดเข้าไปใส่เข้าไปครับผมเสร็จไปเลยแล้วให้มันกดลงร่อง
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอามือปิดจับสองข้างปิดฝาลงไปครับ
ค่ะ
กดให้มันแน่นตอนเปิดก็
ตอนเปิด แล้วก็
จับสองข้างยกขึ้น
อ๋อไม่ต้องไปยุ่งกับน็อตอะไรทั้งนั้น
นะครับ ไม่ต้องยกไม่ยกอะไรเลยครับ
ค่ะ
จับสองข้างแล้วก็กดลงมาครับ
แค่เปิดแล้วก็ปิดนะคะโอเค
ครับ ครับแล้วก็ปิดครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม
ช่างแนะนำให้ล้าง
ครับล้างให้นะ
บ่อยๆ
ครับล้างบ่อยๆ
ทุกเดือนนะคะ
ครับทุกเดือนอาทิตย์ละ2 อาทิตย์ครั้งเองดีครับ
ค่ะ
อืม